Killing spree!
ก็เป็นนะ โอเค อีกเหลือตั้ง 24 คิว เอาละครับ วงกลมอยู่ตรงนี้แล้วกูก็จะตายไหมเนี่ย เก็บของก่อน เก็บของก่อนไป 17 คิวอยู่ไหนวะ เจอแล้ว
Killing spree!
ปืนบ้าอะไร อ๋อ นู่นไง
โอ้ย โอ้ย
Killing spree!
กูจะตายก็เพราะมึงนี่แหละ
Killing spree!
โอ้ย
อีก 11 คิวอะ อยู่ไหนวะ วงมันบีบแล้วครับพี่ทิพย์ โอ้ยเนาะ สิอือ ไหนวะ ดูกันดูรัศมีกันแป๊บนึงแป๊บนึง โดนแล้วครับ โอ้โห เร็วๆ โอ้ โอเคครับ ไปครับ โอ้โห แป๊บนึง หมดแล้ว ยาไม่มีแล้วครับ
Killing spree!
เรา โอเค ยาหนึ่งห่อกับอีก3คิวครับ 2
Killing spree!
ในคิวหนึ่งอะ นู่นมันอยู่นู่น ได้เลย อะไรแป๊บนึงแป๊บนึง
Killing spree!
ฮัลโหล อยู่โรงเรียน